อาจารย์ชู ไอคนนิสัยเสีย ทำไมนายถึงได้ใจแคบนัก อาจารย์ทำเพื่อประโยชน์ของพวกนาย ไม่มีดวงอาทิตย์ในฤดูหนาว ดังนั้นจึงได้แต่อาศัยพลังหยางของอาจารย์เพื่อกระจายพลังหยิน ฉันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ อาจารย์ชู ผมซาบซึ้งมาก ขอบคุณจริงๆ จัดการอาจารย์ชู ฉันเหนื่อยแล้ว กลุ่มเทคโนโลยีเฉียวชางเมืองซงหู เมืองหลวงได้ลงข่าวภาพวาดทุกวิถีสู่ขั้นก่อกำเนิด คุณหวังจะไม่ไปดูหรอ ฟู่เหวินป๋อ
ทำไมต้องไปดูมัน มันก็แค่ขั้นก่อกำเนิด เมื่อฉันตื่นขึ้น ฉันกลับมาจากโลกผู้เป็นอมตะสู่โลกมนุษย์พันปีที่แล้ว
CEO ของกลุ่มเทคโนโลยีเฉียวชาง หวังหยิง ผมเลื่อมใสในวิสัยทัศน์ของคุณหวัง กระดานนี้ผมแพ้อีกแล้ว
มันง่ายที่จะเอาชนะนาย แม้ว่าต้องเริ่มต้นการบ่มเพาะอีกครั้ง ด้วยวิชาที่ฉันได้เรียนรู้มาจากนิกายพันกฎเกณฑ์ของโลกผู้เป็นอมตะ ชีวิตนี้ หวังหญิงจะไปถึงสวรรค์
คุณหวัง มีราชานรกชูในเจียงหนาน คนที่ตัดหัวปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในตอนที่เขาเปิดตัว คุณอยากทำให้เขามาเป็นลูกน้องคุณไหม
ราชานรกชูงั้นเหรอ จะมีราชานรกชูอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง ไม่น่าจะใช่เขา การจุติใหม่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยบังเอิญ ชีวิตนี้ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะไม่ถูกราชานรกชูบทขยี้อีกต่อไป นี่แหละคือยุคของฉัน
คุณหวัง
หืม ฟู่เหวินป๋อ ตรวจสอบโดยทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนมัธยมจิวเจียงที่3ค่ายกลของฉันถูกทำลาย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
ครับคุณหวัง 5 นาทีต่อมา
อะไรนะ การฝึกฤดูหนาว
บางทีอาจจะเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ที่ลงโทษนักเรียน
บังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ การบ่มเพาะความลับของการมีอายุยืนยาวของจักรพรรดิสีเขียวขึ้นอยู่กับโชค ครั้งที่แล้ว ฉันพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจที่หมู่เกาะอาเบอร์ และครั้งนี้ โรงเรียนมัธยมจิวเจียงที่3ก็เกิดเหตุบังเอิญอีกครั้ง
คุณหวัง เราจะทำยังไงต่อไป
ในประเทศจีน มีเส้นลมปราณทั้งหมด 18 เส้น ประกอบด้วยมังกร 9 เส้น และนกฟีนิกซ์ 9 เส้น ตอนนี้ยังย้ายไปที่อื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นย้ายออกจากเมืองซงหูก่อนเถอะ
พ่อ มีเรื่องอะไร
เสี่ยวยี่ ตระกูลถังส่งคนมา
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ